ครับสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับช่างพีมีดีการก่อสร้างนะครับพาเพื่อนๆนะครับ มาดู ผลงานนะครับ การรีโนเวทอาคารนะครับ อาคาร 3 ชั้นนะครับให้เป็นบ้านนกนางแอ่นนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปรับชมกันเลยครับ อันนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็เป็นบริเวณชั้น1นะครับ ก็คือชั้นล่างสุด แล้วก็จะมี ชั้นลอยนะครับ ชั้นลอย1ชั้น แล้วก็สำหรับเลี้ยงนกอีก 3 ชั้นนะครับ ด้านบนนะครับ ความกว้างของอาคารนะครับ ก็4เมตร50นะครับคูณ12 เมตรนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวชมด้านในนะครับ อันนี้ เดิมทีนะครับเป็นอาคารเก่า ผมก็มาปรับปรุงนะครับปูกระเบื้องนะครับ ทาสีติดไฟใหม่นะครับ เดินระบบไฟใหม่ทำห้องน้ำนะครับทำประตูนิรภัยนะครับ ก็เอาเป็นว่าจัดใหม่เลยนะครับ ตอนนี้ก็มาไล่เก็บความเรียบร้อยนะครับ เก็บสีเก็บรายละเอียดนะครับ ที่ทำเพิ่มในคราวนี้ก็ห้องน้ำนะครับ หลังคาหลังบ้านทำห้องน้ำนะครับทำติดชักโครกติดสุขภัณฑ์นะครับ นี่ประตูเหล็กบานนี้นะครับที่ว่าทำเพิ่มแล้วก็ พอเลยจากชั้น1นะครับ ชั้นล่างสุดนะครับ ก็จะมาถึงชั้นลอยนะครับ ก็ผมก็จะเอาชั้นลอยตรงนี้นะครับ ดัดแปลงเป็นห้องควบคุมนะครับ ภายในอาคารนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของบริเวณชั้นลอยนะครับ เดิมทีจะเป็นผนังโล่งนะครับ มีราวระเบียงกันตกอยู่ด้านนอกนะครับ ผมก็มาก่อผนังทึบนะครับทำเคาน์เตอร์นะครับ แล้วก็ทำอ่างเก็บน้ำนะครับ ไว้สำหรับวางถัง น้ำล้นนะครับ ตอนนี้ถ้าเราล้างกระบอกไส้กรองหรือน้ำล้นน้ำท่วมยังไงนะครับ ก็ไหลลงไปในท่อนะครับผมตอนนั้นทิ้งไปลงหลังคาที่ห้องน้ำด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับ ก็มีระบบเสียง ชุดเครื่องเสียง3ชุดนะครับ ระบบควบคุมออนไลน์นะครับ แล้วก็มีชุดควบคุมชุดเสียงในนะครับ ก็มีกล้องวงจรปิดมีระบบแรงดันต่ำนะครับ อันนี้3ชั้นใช้แรงดันต่ำ1ชุดนะครับ แต่ ทำเป็น30หัวนะครับ ชั้นละ10หัวพ่นนะครับ ตรงนี้ บ้านค่อนข้างเล็กนะครับ เราก็ใช้มันพอดีนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ จะเห็นได้ว่าน้ำเลอะมากนะครับ ตอนนี้ น้ำจะเป็นตะกอนนะครับ เป็นฝุ่นแดงนะครับ ที่กรองไปนะครับ แต่ผม จำเป็นต้องใช้หัวพ่นใหญ่นะครับ ใช้หัวพ่นเบอร์2นะครับ ก็ ยังใช้ได้ปกตินะครับ ยังไม่ตันนะครับ เพราะว่ากรองเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปดูภายในบ้านนกนะครับ ต้องบอกก่อนครับ หลังนี้เปิดมาแล้วก็เกือบเดือนกว่าๆกับ2เดือนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับ ว่าตอนนี้มีนกไหมมีนกกี่ตัวนะครับ มีรังให้เห็นหรือไม่นะครับ มีขี้นกบ้างยังครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปรับชมด้านในนะครับ นี่วันนี้บ่าย 3แล้วนะครับมันก็เป็นการรบกวนนะครับ แต่ก็จำเป็นนะครับผม ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเข้าในหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนของ บริเวณของชั้น1นะครับชั้น1ก็ เหมือนเดิมนะครับที่บอกว่าอาคารกว้างนะครับ4เมตรนะครับยาวไป3ล็อกนะครับ12เมตรนะครับ ก็2เดือนนะครับกับเวลา2เดือนนะครับก็จะมีชุดพ่นหมอกแรงดันต่ำนะครับ10หัวแล้วก็ปั่นหมอก1ตัวนะครับ ตรงนี้นะครับก็เวลาที่ผมดูนกนะครับผมก็จะดูที่กองขี้นกก่อนนะครับว่าจะมีรังหรือไม่มีรังเราดูจากข้างล่างตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงไหนที่กองสูงๆนะครับก็หมายความว่ามีนกนอนนะครับอย่างไม่1ตัวก็2ตัวนะครับตรงนี้นะครับ เวลาที่เรามานับนะครับให้เรานับกองขี้นกนะครับว่ามีกี่กองนะครับ ทุกกองที่มีขี้นะครับก็จะมีจำนวนตัวนกอยู่ด้วยนะครับ เวลาเราดูขี้นกเสร็จแล้วนะครับเราถึงจะดูว่ามีรังหรือไม่นะครับ ไม้เป็นราหรือไม่นะครับมีอะไรผิดแปลกไปจากเดิมหรือเปล่านะครับมีรังไหมเดี๋ยวขออนุญาตดูโอ้ยมีนะครับมีรังแล้วนะครับ2เดือนนะครับโชคดีมากนะครับที่ท่านนี้นะครับคุณเป็นคุณหมอนะครับแกก็ไม่มีเวลาให้ผมจัดการให้นะครับก็นกเยอะครับนกเยอะแถวนี้ยังไม่มีใครทำบ้านนกนะครับก็ นกเยอะพอสมควรนะครับก็เดี๋ยวพาไปดูชั้น2เลยนะครับไม่อยากรบกวนมากนะครับตึกนี้นะครับเป็นบันไดวนนะครับผมก็จะออกแบบให้บันไดวนมาแล้วผมจะติดลำโพงนำนะครับเป็นจุดๆนะครับเพื่อที่จะให้เลี้ยวนะครับมาอย่างนี้นะครับแล้วไป ตัวสุดท้ายเลยนะครับตรงนี้นะครับ เดิมทีเป็นห้องน้ำนะครับผมก็ทุบผนังห้องน้ำออกแล้วก็เปิดให้โล่งนะครับเพื่อที่จะให้รับกับวงบินที่บันไดนะครับเดี๋ยวพาไปดูชั้น2ครับ ชั้นนี้ก็เป็นในส่วนของชั้น2เดิมนะครับเขาก็จะกั้นเป็นผนังไม้ไว้นะครับขึ้นมา ผมก็มาทำการเจาะนะครับเจาะผนังไม้ติดลำโพงนะครับเหมือนนกเยอะครับ ถ้าทำแล้วนะครับช่วงเวลาเดือน2เดือนแล้วนกเยอะขนาดนี้นะครับก็ถือว่าเยอะนะครับสำหรับผมนะครับ มีโอกาสได้ลุ้นได้เสียวนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของชั้น3นะครับเดี๋ยวผมพาให้เพื่อนๆมาดู ก็เหมือนที่บอกเลยนะครับมาดูนะครับทางเข้านะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับนกจะบินเข้าอย่างนี้นะครับนี่คือวงของเขานะครับ วงบินนะครับผมก็จะติดลำโพงนำทางตรงนี้นะครับมาดูนะครับนกเยอะมากนะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมพูดถึงบ่อยๆนะครับวงบินนะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะครับ นกจะบินมาอย่างนี้นะครับ อันนู้นเป็นส่วน หอนะครับเปิดหลังคานะครับแล้วก็ ล็อกที่2ล็อกที่3คือล็อกนี้นะครับ เราจะเห็นขี้นกปะปายนะครับ หลายจุดนะครับนี่นะครับ ทุกจุดก็ผมคาดว่าก็ไม่นานอาจจะได้เห็นรังนะครับ อันนี้ก็เริ่มแต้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 มน้ำลายนะครับ แต่ว่ายังไม่มีรังนะครับ โอ้ผ่านเลยครับ เดี๋ยวพาไปดูที่เปิดหลังคานะครับ นี่นะครับก็เป็นส่วนของเปิดหลังคาที่ผมบอกนะครับ ถ้าจะดูแบบให้ชัดนะครับ ให้เพื่อนๆย้อนไปดูคลิปก่อนๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมเปิดหลังคาแล้วก็เปิดเสียงลำโพงทั้งหมด4ดอกนะครับ ที่ว่าไอ้รูนกเข้านะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะติดลำโพงหงายขึ้นฟ้าไว้นะครับ ปัญหาของ Open Loop นะครับ ก็คือน้ำนะครับ เวลาฝนตกนะครับน้ำจะรั่วนะครับ น้ำรั่วนะครับ ผมก็เลยต้องออกแบบนะครับดีโชคดีนะครับ อาคารนี้มีห้องน้ำเก่านะครับ ผมก็ใช้พื้นของห้องน้ำนะครับ เป็นตัวรับน้ำฝนนะครับ จากหลังคานะครับ ตรงนี้จะมีรูส้วมเดิมนะครับ ผมก็ตัดต่อท่อลงไปแล้วไปทิ้งน้ำที่ชั้นหนึ่งเลยนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็เป็น บันไดทางขึ้นดาดฟ้านะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆขึ้นดูเลยก็ได้ครับไหนๆแล้ว ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณชั้นดาดฟ้านะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำหอไว้นะครับ แล้วก็เปิดหลังคาไว้นะครับ อย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนหอแล้วจะติดไปอีกหลายอาคารนะครับ ผมก็ไม่อยากให้รบกวนใครนะครับ ก็เลยเปิดหลังคานะครับ เพื่อให้เสียงไม่ได้รบกวนเพื่อนบ้านนะครับ ตรงนี้แล้วก็มาใส่ไอ้ประตูเหล็กไว้นะครับ กันไม่ให้คนเข้านะครับ ตรงนี้เนี่ยนกก็จะบินได้ง่ายนะครับ ถ้าให้เพื่อนๆดูนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีป้ายนะครับ โฆษณาป้ายใหญ่นะครับ จะเป็นป้ายโฆษณาป้ายใหญ่นะครับ นกจะบินถ้าเป็นเจาะด้านข้างผนังตรงนี้นะครับ นกจะไม่ค่อยลงต่ำนะครับ สมมุติว่าเราเจาะหอตรงนี้นะครับ นกต้องไม่มีพื้นที่นะครับ ที่สำหรับบินเล่นนะครับ ผมเห็นสมควรนะครับ ก็ควรจะอยู่ด้านบนเหมือนตอนนี้นะครับ ก็ไม่อยากรบกวนนะครับ แต่ว่าก็อยากให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ผมเปิดปิดเป็นเวลานะครับ6 โมงเช้าถึง9 โมงแล้วก็บ่าย 3 ทุ่มหนึ่งผมก็ปิดแล้วนะครับ บริเวณที่ผมบอกนะครับ หลังคาเป็นลูปนะครับ นกมุดลงมานะครับจะตามลำโพงนำ2ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้นะครับ แล้วก็มุดเข้าในไปนะครับ แล้วไปที่ชั้น3นะครับ แล้วก็ ค่อยม้วนนะครับ มาทางประตูนี้นะครับ ผมก็จะติด ชุดเสียงตรงนี้นะครับ เสียงนำเนี่ยเรียกเข้าไปในชั้น3อีกทีนึง แล้วจากที่ผมสังเกตนะครับ ก็มีนกอีกกลุ่มนึงนะครับ เข้าที่ ช่องหลังคานะครับ แล้วม้วนลงไปเลยนะครับ ไม่ได้เข้าตรงนี้นะครับ หลังนี้วงที่ใช้ผมก็จะใช้เป็นวงตามเข็มนาฬิกานะครับ ก็หมุนอย่างนี้นะครับ ให้เลี้ยวตามเข็มไปเลยนะครับ มุดมุดมานะครับ นี่ พอมุดแล้วเลี้ยวซ้ายมานะครับ ผมก็มารับลำโพงรับตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ มามองนี้ คือมีลำโพงจุดนี้2นะครับ แล้วก็จุดที่3นะครับ จุดที่4เลี้ยวไปเรื่อยๆนะครับ วน ซ้ายตามเข็มนาฬิกานะครับ ตรงนี้ เห็นไหมพอมุดไปนั่นสุดห้องนะครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายแล้วนกมาออกห้องนี้นะครับ นี่ แล้วก็ค่อยลงไปชั้น1นะครับชั้น1ตรงนี้มาจุดนี้แล้วลงไปชั้น1ตรงนี้นะครับ นี่ก็ถึงบริเวณชั้น1นะครับก็ เสียงนำตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นที่น่าชื่นใจนะครับมีรังแล้วนะครับ นี่มีรังแล้วนะครับเพื่อนๆครับ โอเคนะครับยิ้มนะครับเดี๋ยว ก็ผม ดูแลให้ นู่นนะครับเห็นนกนะครับเรียงเป็นตับนู่นเห็นไหม นู่นด้านซ้ายด้านขวานะครับนกเยอะนะครับไปด้วยเรารบกวนมามากพอแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเหมือนที่บอกนะครับผมก็ดูแลให้คุณลูกค้านะครับ เป็นเวลา1ปีนะครับรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในตึกนะครับเครื่องเสียงระบบอะไรต่างๆนะครับที่มีปัญหาไม้เปียกขึ้นราอะไรผมรับผิดชอบทั้งหมดนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็อยากให้รับชมเพียงเท่านี้นะครับด้านหลัง ขออนุญาตจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะส่งให้ เจ้าของบ้านหรือลูกค้าได้ดูด้วยนะครับวิดีโอ